พานท้ายนี้ เป็นไม้แบล็คไวท์นะครับ เป็นไม้นำเข้า รู้จักกันในนามของไม้กะลึม วางล่องสำหรับใส่ชุดยิง CZ สี่ห้าห้า ชนิดลำบางนะครับ แกะลายกันลื่นที่กระโจมหน้า แกะลายกันลื่นที่ด้ามจับ คั่นด้วยแผ่นคอมโพสิต แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น กระพี้เขาควายนะครับ คั่นไว้ ต่อ พานท้ายด้วยยางพารานะครับ เป็นยางรองยางพารา ลายจัดมากนะครับ พานท้ายนี้ ลวดลายเต็มพานท้ายเลยนะครับ ทำเป็นสีเงาใสเอาไว้นะครับ พานท้ายนี้เปิดราคาที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคารวมส่งแล้ว